มาดูกันโพสต์ต่อโพสต์ของแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์เอ๊ะ แบบนี้เขาหวงกันใช่ไหม ลุ้นสถานะเรียกว่าแฟนหลังพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ยอมรับว่ากำลังจีบและคุยอยู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรและล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่คนบันเทิงและแฟนคลับแซวกันยกใหญ่ค่ะ เมื่อหนุ่มนนกุลได้โพสต์ภาพถอดเสื้อโชว์กล้ามท้องแน่นๆลงไอจีส่วนตัวทำเอาแม่แอฟเข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิมองบนเลยทีเดียว และต่อมานนกุลก็ได้โพสต์อีกครั้งพร้อมมาในลุคเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีดำกับแคปชั่นที่ว่าเริ่มหนาวๆและใส่เสื้อดีกว่า ส่วนทางแอฟทักษอรเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอยู่ๆก็หนาวเนอะ นอกจากนี้ค่ะเมื่อเข้าไปดูใน IG ของแอฟทักษอรก็พบว่าโพสต์ล่าสุดจะเป็นภาพที่ร่วมงานกับพระเอกสุดหล่ออย่างอีดงอุก งานนี้นนกุลก็ไม่รอช้ามาไวเป็นจรวดเช่นเดิมค่ะ พร้อมกับคอมเมนต์ว่าผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะทำเอาแฟนคลับเอ็นดูในความน่ารักและฟินกันไม่ไหวเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอค่ะแอฟทักษอรยังได้โพสต์ตามมาอีกคลิปกับซุปตาเกาหลีอีดงอุกคนเดิมค่ะ และแน่นอนว่านนกุลก็รีบกดไลค์ทันที แต่พอมาดูคลิปดีๆแล้วก็เห็นว่ามีโอปป้าอยู่ด้วย เลยกด unlike แทบไม่ทันค่ะ นอกจากนี้เขายังคอมเมนต์อีกด้วยว่างานนี้ลงเยอะนะครับ พร้อมกับอีโมจิควันออกจมูก จนทำเอาบรรดาแฟนคลับต้องเข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูในความงอนความขี้หึงแบบน่ารักน่ารักของหนุ่มนนกุลกันเป็นแถวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ